ปรับระดับเสียงของการแจ้งเตือนเป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์
อีกหน่อยหนึ่ง
อืม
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 พอดีพอดีเนาะส่ำนี้เนาะ
อืม
อืม
น่วงมาฮอดกกขาบ่อนเป็นก้อนปรึดๆนั่นน่ะ
ตัวตัวเราสะโพกข้างหน้านะ
แม่น
เออ เนาะอืม
แม่นส่ำนี้แหละ
แม่นเพราะว่ามันเรากระตุ้นไฟแล้วมันจองเกี่ยวกันเด้
อืมๆ
อืมเราเอาดวงใหญ่ใส่สามเข็ม ดวงน้อยใส่หนึ่งเข็ม
เส้นตัวหนึ่งอะถูกดีเฮ็ดแบบว่าพอนวดๆไปแล้วแตะถูกหั้นนะ
เออ
มันไปฮอดหลังตีน
เส้นน้อยๆตัวนั้นน่ะ
อืมเป็นคือไฟช็อตนะ
มันมันจะอยู่ก้องอีกเส้นหนึ่ง
อืม
จับยากเส้นนั้นเนาะ
อืม
เอาเดี๋ยวถ่ายคลิปหน่อยหนึ่งกันนี่คือการฝังเข็ม ปวดขาเนาะกกขา กระตุ้นไฟฟ้า
แลงเปิดฮอดจักโมงแปดโมงเหรอ
แม่น เปิดแปดโมงเช้าฮอดแปดโมงแลง
อืม
พอดีเบาะมันเต้นแรงส่ำนั้น
โดยเขาเรียก
อืมคันค่อยมันก็สิบ่ถึง
เป็นอันปวดๆลอยๆหั้นนะ
อืม เต้นมันจ้องมันดึงเด้
อืม
แล้วพอเวลาเราปลดเข็มมันน่ะสิค่อย
อืม
มาค่อยส่วงไปว่าจุดที่เราเจ็บแถวกกขาบริเวณกกขาเด้จ้องขึ้นสะโพกเนาะอืมแต่ว่ามื้อนี้เราเน้นตัวกกขาเราจะบ่ปักตัวสะโพก
อืม